คือช่วงนี้เราก็เปิดบัญชีซื้อขาย แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอะเนาะ มันก็จะเปิดจากแบงก์หนึ่งอะ มันก็เปิดง่ายๆเลยเนาะ แล้วก็ บัญชีมันก็จะไปอยู่ต่อจากบัญชีเงินฝากเราแหละ มันก็อยู่ต่อ แล้วเวลาที่เราต้องการจะซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย เราก็เข้าไปในบัญชีนั้นเนาะ แล้วมันก็จะมีกฎว่ากดให้กดว่า แลกเปลี่ยนเป็นเงินตรา เอาเงินบาทแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราต่างประเทศ หรือไม่ก็เอาเงินตราต่างประเทศเนี่ย จากบัญชีนั้นอะที่เราเพิ่งเปิดใหม่อะมาเป็นเงินบาท เงินก็จะเข้าบัญชีเรา เข้าบัญชีหลักของเราในแบงก์นั้นนะนะ <coughs> เรารู้สึกว่ามันก็เสี่ยงน้อยกว่า เสี่ยงน้อยกว่าหุ้นนะนะ ในความคิดของเรานะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเทรนแบบว่า เอ่อ เงินตราต่างประเทศแต่ละ มันก็เดี๋ยวมีแข็ง เดี๋ยวมีอ่อนอย่างเงี้ย มันจะสลับกันไปเนาะ มันก็จะไม่แบบ มันก็จะไม่แข็งอย่างเดียว แล้วมันก็จะไม่อ่อนอย่างเดียว มันจะมีขึ้นมีลงอะนะ แล้วก็ แต่ก็ต้องดูเทรนมันด้วยนะ ว่าช่วงนี้แบบ เอ่อ ดอลลาร์แข็งหรือว่าอ่อน บาทแข็งหรือว่าอ่อนเนาะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เราก็จะเทรดเป็นเงินตราแบบจะเป็นดอลลาร์เนาะ แลกเป็นบาท บาทแลกเป็นดอลลาร์ ก็ เราก็ดูว่า อย่างเช่นถ้ามันจะมีช่วงแบบบาท บาทมันจะแกว่งตัวอยู่ระหว่าง สามสิบ ถึง สามสิบห้า ช่วงนี้นะ แต่มันก็มีช่วงแบบเกือบแบบที่อ่อนมากๆเลยนะ เกือบไป สี่สิบ ดอลลาร์เลยนะ ช่วงนั้น ไปไป สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เลยนะตอนนั้นน่ะ คือตอนนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบ อะไรอะ ถ้ามาแลกแบบดอลลาร์ตอนช่วงนั้นน่ะ ดอลลาร์มาแลกเป็นบาทเนี่ยมันจะได้ มันจะได้ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่า ก็ดูว่าเราจะ เราจะซื้ออะไรช่วงไหน ก็คือว่า ถ้าช่วงไหนบาทมันแข็งใกล้ๆสามสิบอะ <coughs> ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยหลุดสามสิบหรอก มัน มันจะอยู่ประมาณสามสิบกว่าๆ ถ้ามันแข็งอะนะ มาใกล้สามสิบ เอ่อ มันก็จะเด้งขึ้นไป มันก็จะอ่อนตัวอะไรเงี้ย ส่วนถ้าบาทมันใกล้ๆประมาณเลยสามสิบห้าขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะกลับมาแข็งเงี้ย มันจะ มันจะแกว่งตัวอยู่ระดับนี้แหละ มันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยเลยไปมากหรอกอะไรเงี้ยเนาะ ก็เราก็ดูว่าถ้าช่วงไหนที่บาทมันใกล้ๆสามสิบอย่างเงี้ย อ่า เราก็คือ พอมันใกล้สามสิบเนี่ยบาทมันแข็งตัวเนี่ย บาทมันแข็งตัวเนี่ย มันจะดอลลาร์มันจะแลกบาทได้น้อยลงเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งมาขายดอลลาร์มาเปลี่ยนเป็นบาทตอนนี้ แต่บาทน่ะมันจะแลกดอลลาร์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ถ้าเราจะไปซื้อเงินดอลลาร์อย่างเงี้ย เราก็ไปซื้อช่วงที่บาทมันแข็งตัว อย่างเราก็ใช้เงินสมมุติว่าร้อยดอลลาร์เราก็ใช้เงินแค่ สามพัน บาทอะ ในการซื้อดอลลาร์เก็บไว้ แต่ถ้าช่วงไหนที่บาทมันใกล้ๆสามสิบห้าอย่างเงี้ย อ่า เราก็ถึงเปลี่ยนดอลลาร์มาเป็นบาท ก็คือจากน้อยไปหามากอะจำง่ายๆก็คือถ้าบาทช่วงไหนบาทแข็งตัวเนี่ย ดอลลาร์มันก็สวนทางกับดอลลาร์ ดอลลาร์มันก็ต้องอ่อนตัว ก็เอาบาทเนี่ยไปซื้อดอลลาร์ คือซื้อเอาจากน้อยไปหาไปซื้อมากอย่างเงี้ย เห็นไหม บาทมันก็จะไปไปซื้อดอลลาร์ มันก็จะได้จำนวนดอลลาร์ได้เยอะขึ้น แต่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนดอลลาร์มาเป็นบาทนะ เพราะว่ามันจะแลกบาทได้น้อยลง อย่าเพิ่งมาเปลี่ยนตอนช่วงนั้น ส่วนช่วงไหนที่ดอลลาร์มันแข็งตัวเนี่ย ใช่ไหม แข็งตัวมันก็สวนกันอะนะบาทมันก็จะอ่อนแล้ว ก็จะเอาดอลลาร์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นบาท มันก็จะแลกบาทได้มากขึ้น ถ้าดอลลาร์แข็งตัวเนี่ย อ่ะหนึ่งดอลลาร์มันก็จะประมาณอ่ะบาทมันก็จะอ่อนแล้ว ก็อยู่แถวแถวสามห้าบาทนี่แหละ ก็ค่อยเอาดอลลาร์เนี่ยมาซื้อบาทไว้ มันก็จะได้แบบบาทเยอะ บาทเยอะขึ้นไงมันจะได้บาทเยอะขึ้น ก็อย่างเช่นอ่ะวิธีอ่าถ้าจะทำทำกำไรก็อย่างเช่นว่า เราไปซื้อเราอ่าตอนนี้เราก็มันจะมีมันตอนเราเปิดเข้าไปในหน้าบัญชีของเราที่เราแบบเนี่ยเขาจะมีค่าเงินบอกเลยว่าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้ก็หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสี่บาทเนาะเขาก็จะมีกี่กี่สตางค์อะไรก็บอกไปเขาจะบอกไปแล้วก็ดูว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงอ่าตอนนี้ก็คือว่าอ่ะเราก็รอให้แบบว่าบาทมันแข็งค่าใกล้ๆแบบสามสิบอย่างเงี้ยสามสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอาบาทไปซื้อดอลลาร์เก็บไว้มันก็เราก็ใช้เงินแค่ประมาณ สามพัน ก็ได้หนึ่งดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วนะอืมแล้วเราก็รอให้แบบเฮ้ยบาทมันเอ่ออ่อนตัวไปใกล้ๆประมาณสักสามสิบห้าบาทอย่างเงี้ยแล้วค่อยขายออกตอนนั้นอืมก็เท่ากับว่าเราก็ได้กำไรจากที่เราซื้อไป สามพัน เนี่ยขายออกตอนนั้นก็ประมาณได้เกือบห้าร้อยก็ได้กำไรห้าร้อยคิดว่าถ้าเราซื้อประมาณอ่า สามพัน หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ สามพัน บาทเนี่ยแล้วถ้าเราซื้อไปประมาณ สามหมื่น เนี่ยเราก็ได้ประมาณ ห้าพัน เราซื้อไปประมาณ สามแสน เนี่ยเราก็ได้กำไรประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น และ สามแสน ถ้าซื้อไปสามล้านเราก็ได้กำไรอะไร ห้าแสน อ่ะอืมประมาณนั้นเลยนะคือคือถ้าคนแบบถ้าเขาซื้อเยอะๆเนี่ยสมมุติสามล้านเขาก็ได้ ห้าแสน แล้วแต่ก็ต้องดูเทรนด์ด้วยนะเพราะบางทีแบบว่ามันอ่อนมันก็อ่อนยาวเลยนะมันแข็งมันก็แข็งยาวเลยนะมันก็ต้องดูเทรนด์ด้วยว่ามันเริ่มกลับหัวหรือยังเริ่มแบบจะเปลี่ยนเทรนด์หรือยังหรืออะไรต้องดูให้ก่อนจะเข้าไปเก็บแต่ละครั้งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่เราสังเกตดูอ่ะบาทอ่ะถ้าเวลามันจะแข็งอ่ะมันก็ไม่ค่อยหลุดสามสิบบาทหรอกเออมันจะแบบอยู่ที่ประมาณสามสิบนี่แหละพอมันแข็งใกล้สามสิบมันก็เริ่มอ่อนแล้วเริ่มเด้งแล้วอย่างเช่นบาทเนี่ยมันพอมันเลยสามสิบห้าบาทไปแล้วเนี่ยมันอ่อนไปกว่าสามสิบห้ากว่าๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยเกินสี่สิบหรอกอืมนอกจากแบบว่ามันมีอะไรที่มันทำให้มันอ่อนมากจริงๆแต่ว่ามันมันน้อยนะที่มันจะเกินอ่ะมันก็อยู่แกว่งอยู่ระดับนี้แหละสามสิบถึงสามสิบห้าแบบสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยมันประมาณนี้แหละเราก็ดูช่วงจังหวะว่าเราจะเข้าไปเก็บตอนไหนเนาะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าคือการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำกำไรได้นะอะไรอย่างเงี้ย